สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันกับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel นะคะ หั่นหมูค่ะพี่น้อง จะมาทอดหมูให้สาวๆกิน น้องเนเน่บอกอยากกินทอดหมูว่าซั่น ให้กินหมูทอดกรอบๆนะแม่ว่าซั่น หั่นหมูให้นาง มาทอดให้นางก่อน บ่หั่นชิ้นใหญ่เด้อค่ะ หั่นชิ้นน้อยๆนี่จ้ะพี่น้องค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆเอา เช้านี้อากาศเย็นค่ะพี่น้อง เช้านี้อากาศเย็นแฮง หมูอยู่ในตู้เหลืออยู่สองถุงน้อยๆ มีแต่มันพี่น้องเอ้ย มีแต่มันเยิ้มๆเลย โอ้ย น้องเนเน่กับมาตาแดงอีกพี่น้อง ในตา เปลือกตาขาว ในตาขาวอะ แดงแบบเหมือนห่อเลือดอะ เป็นหยังบ่นี่ เดี๋ยวจะพาไปหาหมออีกอยู่มื้อนี้ ตาแดงแบบคือจั่งห่อเลือดนะ เปลือกตาอยู่ตาขาวนั่นแหละ อยู่ข้างด้านบน ใต้เปลือกตา ตกใจเบิด เห็นเมื่อวานนี่ โอ้ เป็นหยังอีกน้อวะ พอดีมื้อนี้หมอนัดพอดีอะนะพี่น้องค่ะ 10 โมงจั่งจะพาไป เฮ้ย เป็นหันเป็นหนีนี่ดอก หั่นหมูก่อน แม่ก็จะกินนำลูกนี่แหละค่ะ หั่นเผื่อแม่พร้อมพุ้นแหละ <laughs> เผื่อแม่ด้วย ทีเดียวไปเลยนะจ๊ะ เอ้ย มีดเกือบเอามือพี่น้องเลย โอ้โห บ่เกือบแล้ว เอาไปแล้ว มีดเอามือไปแล้วหน่อยหนึ่งพี่น้อง นิ้วชี้ แต่ไม่ให้ดูนะ มัน <laughs> ภาพอันตราย โอ้ย หมูก็มีแต่หนัง นี่ หมูก็มีแต่มัน มีแต่หนังไม่ใช่มัน ลืม เอามาหลายๆ น้ำแข็งมาสั่นพี่น้อง ก็บ่ได้เบิ่งเนาะ จะเอาอันใหม่ก็ไม่ได้แล้วนะ มันแข็ง <laughs> เอ้ยเนาะ